วันนี้นะคะเราจะนำคันชักยาวนะคะ คันชักยาว Mitsu L200 นะคะ L200 CYCLONE ค่ะ นำมารีวิวกันนะคะ ก็ลักษณะเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดู ตรงหัวลูกหมากนะคะน็อตตัวนี้น่าจะประมาณ10 มิลนะคะ โอเค แล้วก็เกลียว ด้านนี้นะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยววัดให้ เกลียว ที่จะต่อตรงนี้นะคะ จะเป็น 12 มิลนะคะ ก็แต่ถ้า L200 CYCLONE ก็ชัวร์ค่ะ ถ้ารถเราไม่ได้แปลงมานะคะ ก็จะตรงรุ่นอยู่แล้วนะคะ เราจะขายนะคะตัวละนะคะ ตัวละ 200 บาทนะคะ ตัวนี้เซลล์นะคะ ถ้าปกติหน้าร้านก็จะ ขายคู่หนึ่งประมาณ 600 บาทนะคะ อันนี้ขายคู่หนึ่ง400 บาท ตัวละ ขายคู่หนึ่งนะคะ คู่ละ 400 บาทนะคะ เซลล์ค่ะ 400 บาท แล้วก็ต่อตัวนี้ก็ 200 บาทนะคะ